สวัสดีครับมาพบกับโปรเจกต์ล่าสุดนะฮะกับซีรีส์ 5 F10 525d เครื่อง diesel แต่อย่าเพิ่งเบื่อไปครับเพราะว่าคันนี้นั้นต่างจากคันก่อนๆเพราะว่าเป็นรถที่วิ่งมาเยอะที่สุดที่ผมเคยปั้นมาเลขไมล์นั้น 298,900 กว่ากิโลตีกลมๆว่า 300,000 กิโลท่านเจ้าของส่งมาใช้บริการปั้นแต่ไม่ได้จบแค่การปั้นเฉยๆต้องการแปลงหน้าเป็น M5 ใส่แม็กโหลดแล้วก็กลับสีเป็นสีดำด้วยรถแบบนี้นั้นถ้าเกิดเพื่อนๆมีในครอบครองอยากจะเอามาสนุกแบบนี้นั้นเพื่อนๆจะต้องทำอะไรที่ไหนและงบประมาณเท่าไหร่ มาลุยกันครับ คุณนนท์ครับ
ครับผม
F10 เป็นไงบ้างคันนี้
คันนี้
300,000 โล
เลขไมล์เยอะครับแต่ว่าจากประวัติที่เขาแจ้งมา เขาบอกว่าเคยเปลี่ยนรางโซ่มาแล้ว
ต่อ 200,000 นิดๆ
อ่า ใช่ครับแต่ว่ามาเพื่อความชัวร์ก็คือเช็คใหม่อีกรอบหนึ่งพอหลังจากเช็คแล้วโซ่มันยังเสมอ ก็ถือว่ามันน่า
เสมอคือศูนย์
ศูนย์ครับ
วัดเป็นศูนย์ปกติที่เคยวัดเนี่ยถ้าเกิดตามกันมานานๆเนี่ยทางคุณนนท์จะมีเครื่องมือพิเศษจะเป็นเหมือน
เป็นเหมือนตัวตั้งโซ่
อุปกรณ์ที่จิ้มเข้าไป
ใช่ครับผม
ไปกดที่โซ่
ไปดันที่โซ่ใช่ครับ
แล้วโซ่มันจะฝืนคืนขึ้นมาแล้วก็อันนี้คือศูนย์ก็คือไม่ดัน
ศูนย์ใช่ครับ
พวกที่เหี่ยวเหี่ยวคือจิ้มไปแล้วโซ่มันยืดจนมันแอนเนี่ย
มันจะยุบเข้าไป
มันจะลบเท่าไหร่นะส่วนมาก
ในส่วนใหญ่ที่แจ้งเปลี่ยนจะประมาณ-4 ถึง 5ครับ
-4 ถึง 5คือถ้าประมาณนั้นเนี่ยคือต้องเปลี่ยนละ
ใช่ครับ ก็คือจริงๆในแมนนวลมันบอกว่ามันก็เขาไม่การันตีแล้วมันมีความเป็นไปได้ที่มันจะกระโดดข้ามฟันแล้วก็ทำให้ timing ของมันนะครับวาล์วกับลูกสูบมันจะชนกัน
ของผมที่ผมรถที่ผมมาปั้นเนี่ยถ้าคุณนนท์วัดแล้วได้ประมาณ-2นะผมเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนครับผม
คันนี้ศูนย์
คันนี้ศูนย์จริงๆใช้ได้
ก็ น่าจะได้ อีกค่อนข้างเยอะอ่ะ
น่าจะเยอะครับคือ
ถ้าขับไม่ได้กระชากไม่ได้แบบเป็นคนที่แบบอยู่ๆก็กดกระแทกแบบเป็นรุ่น3เกียร์ทุกไฟแดงเนี่ย
ขึ้นอยู่กับการขับด้วย อืม
6-7 หมื่นเป็นอย่างน้อย
น่าจะได้ครับตรงนั้น
ถ้าขับง่ายๆก็แสนโลอาจจะถึ
อาจจะถึงใช่ครับ
งก็เลยปล่อยไปก่อนเพราะเขาเพิ่งทำมา
กลายเป็นว่าในรายการจะเป็นรายการในส่วนของช่วงล่าง
ค่อนข้างเยอะมาก
ใช่ครับ เริ่มจากเลยมันจะมีปีกนก4ตัวปีกนกบนปีกนกล่างที่ว่ามันหลวมบูทขาด
หลวมหมดแล้วนี่
เนี่ยมันจะโยกได้อย่างนี้เลยครับแล้วก็ตัวบูทเนี่ยฮะ มันจะเยื้องขาดเอียง
มันไม่ center แล้ว
ใช่ครับผม
มันตะแคงแล้วมันตะแคงแล้วนี่
ครับ แล้วก็เป็นลูกหมากคันชัก ฝาปิดเหลืองเนี่ยครับ
แน่นอนทุกคัน
อันนี้คือ
หมดมันจะหมดแล้วคือเหลืองไม่เหลือแล้วอ่ะ <laughs> มันเหลือเป็นสีดำแล้วเนี่ย
เละมาก ไม่ มีเหลืองแล้ว ใช่ครับตัวนี้จะเป็นยอยเพลาจะมียอยตัวหน้าใช่ครับเนี่ยครับจะมีรอยฉีกชัดเจนเลยแล้วก็จะมีตุ๊กตาเพลากลางก็คือในเซตนี้จะเป็นเซตของส่วนของเพลา
ยาวพอกลาง แต่เพลากลางเนี่ยเผื่อใครไม่รู้หน้าที่เขาคือตัวเนี้ยมันจะยึดติดกับตัวถังเพลากลางเนี่ยมันจะห้อยอยู่นี้
ตัวถังครับ ใช่ครับ
มันจะคอยเอาไว้ให้รับแรงกระแทกให้มันให้ตัวได้เจ้าตุ๊กตาเพลากลางนี้นะฮะเพื่อนๆสามารถจับอาการได้เองกรณีที่เขาเสียมากๆเนี่ยเวลาเรากดคันเร่งเร่งเครื่องขึ้นไปปุ๊บรถจะมีอาการสั่นนะฮะเพราะว่าเพลากลางที่ส่งกำลังจากเครื่องยนต์ไปทางล้อหลังเนี่ยเขาไม่นิ่งฮะ ดังนั้นถ้าเกิดใครเร่งแล้วรถเริ่มสั่นเปลี่ยนแท่นเครื่องแท่นเกียร์แล้วไม่หายเนี่ยจำเลยตัวต่อมาก็คือยอยางเพลากลางตัวหน้าตัวหลังและตุ๊กตาเพลากลางนั่นเอง นอกจากนี้ในส่วนของช่วงล่างก็ยังจะมีพวกยางหุ้มเพลาต่างๆที่เริ่มแตกลายงาเริ่มกรอบครับแม้จะยังไม่ขาดแต่ดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะอีกไม่นานผมก็ให้ทางอู่นั้นเปลี่ยนใหม่ไปทั้งหมดจานเบรกหน้ายังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่ครับก็แค่เจียเอาแต่จานเบรกหลังนั้นตกสเปคแล้วก็เปลี่ยนไปพร้อมผ้าเบรกและก็สายไฟเตือนเบรก อีกจุดหนึ่งที่เอารถมาปุ๊บเนี่ย
ครับ
คุณนนท์ลองขับดูมันมีเสียงอืด
ใช่พอเวลาวิ่งไปครับรอบประมาณสัก2,000มันจะ ประมาณนี้ ก็เลยมาลองเช็คพวกลูกรอกสายพานปกติ
ซึ่งมาตรฐานมันจะดังตรงประมาณพวกนั้นตัวตั้งตัวตาม
ก็เลย ใช่ใช่ครับ ใช่ครับแต่คราวนี้พอมาลองวิ่งโดยที่ว่าเราเร่งรอบขึ้นไปแล้วก็กดปิด AC
AC คือปิดคอมแอร์
ปิดคอมแอร์ครับใช่พอคอมแอร์หยุดทำงานปุ๊บเสียงเงียบเลยแล้วก็ลองเหมือนเดิมพอเราวิ่งแล้วเราก็กดเปิด
เงียบเลย
AC เสียงก็จะค่อยๆกลับมา ขึ้นมาใหม่ใช่
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
คอมดัง
ใช่ก็เลย
มันดังจากตรงนี้
มันดังจริงๆมันดังจากตัวในตัวคอมแอร์เลยครับ
ก็อาการคล้ายๆกับ E60 ที่เราทำไปเมื่อ 2-3 สัปดาห์ก่อน
ใช่
ถ้าใครได้ดูตัวนั้นก็คือคอมแอร์มันจะหน้าคอมเนี่ยมันจะแกว่ง
ใช่ครับ มันจะแกว่งเลย
อย่าแก๊ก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 แต่ตัวนี้คือมันจะดังอยู่ข้างในแกน
ใช่ครับ ใช่ครับผม
คันนี้ส่วนตัวเครื่องไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดเปลี่ยนยางฝาวาล์วลูกรอกตัวดันเปลี่ยนสายกรองอากาศขาที่กรองอากาศต่างๆแล้วก็เปลี่ยนคอมแอร์ที่มีเสียงดังไปก่อนเบื้องต้นเพื่อดูว่ามันหายหรือไม่นะครับส่วนระบบแอร์จริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปเก็บอีกที่นึงจากนั้นก็ reset ของเหลวใหม่ทั้งระบบไล่ช่วงล่างครับเปลี่ยนปีกนกเปลี่ยนคันชักนอกคันชักในยางกันฝุ่นแหลกตุ๊กตาเพลากลางยางหุ้มเพลานอกยางหุ้มเพลาในเปลี่ยนจานเบรกหลังผ้าเบรกหลังสายไฟเตือนเบรกเจียจานเบรกหน้าแล้วก็ปิดท้ายด้วยการเปลี่ยนฝาปิดเหลืองของพวงมาลัยด้านซ้ายรวมเบ็ดเสร็จจบไปทั้งสิ้น 114,973 บาท คันนี้นั้นจะเห็นได้ว่าตัวเครื่องนั้นแทบไม่ได้ทำอะไรเลยจะไปหนักช่วงล่างที่เรียกว่าเกือบยกแพแล้วก็เปลี่ยนคอมแอร์ไปด้วยซึ่งถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นว่าโช้คอัพเราไม่ได้ทำถามว่าเสียไหมเขาเสียครับแต่เดี๋ยวเราไปเล่นสนุกตอนเราแปลงร่างแปลงกายกันกลางคลิปทำให้ในหมวดของช่วงล่างนั้นยังไม่มีโช้คอัพ ในส่วนของการซ่อมบำรุงคันนี้บอกว่าทำไปเนี่ยคงไม่สะใจเพื่อนๆเพราะว่ารถนั้นได้รับการดูแลมาอย่างดีชุดโซ่เนี่ยเปลี่ยนมาแล้วตอน 200,000 กว่ากิโลวันนี้เนี่ยวัดแล้วก็เลยยังไม่ต้องทำปล่อยผ่านไปแต่ถ้าเกิดใครมีในครอบครองไม่เกิน 150,000 160,000 ขึ้นไปแล้วและยังไม่เคยทำรางโซ่หรือไปซื้อรถมือสองมาจะมาตามรอยทำสนุกๆแบบนี้นั้น ต้องบอกว่าถ้าเกิดรถที่ไม่เคยทำรางโซ่มาก่อนอยากจะให้เตรียมเผื่อไว้เนี่ยอีกประมาณ 100,000 บาทติดกลมๆนะครับอาจจะไม่ถึงอาจจะเกินอันนี้ขึ้นอยู่กับสภาพรถเดิมของท่านช่วงล่างนั้นอาจจะเผื่อนะฮะบวกจากคันนี้นะไปอีกประมาณสัก 50,000 บาทเพราะคันนี้เนี่ยโดนไปไม่ได้เยอะซึ่งปกติ F10 ผมทำมาหลายๆคันเนี่ยช่วงล่างท่านโดนยกแพจริงๆไม่รวมกับตัวโช้คอัพนะฮะช่วงล่างอยู่ประมาณ 7-8 หมื่นบาทแต่สำหรับคนที่อยากจะดู F10 เครื่อง diesel 4 สูบที่ปั้นฉ่ำๆอยากจะรู้ว่าเฮ้ยถ้าโดนจบๆครบๆเนี่ยเท่าไหร่จริงๆแล้วเนี่ยก็ไปดูคลิปเก่าๆได้ครับมีปั้นไว้หลายคันแล้วเดี๋ยวผมจะทำตัว playlist ตัว F10 เอาไว้ให้เพื่อนๆได้ศึกษาข้อมูลอย่างสะดวก ขั้นตอนต่อไปก็ตรวจเช็คระบบแอร์ซะหน่อย แต่ต้องบอกว่าคันนี้ขับแล้วรู้สึกว่าแอร์เย็นฉ่ำปกติดี โดยเฉพาะหลังจากที่เราเปลี่ยนคอมแอร์ที่มันเสียงดังออกไปเนี่ย เย็นปกติดีนะครับ แต่ว่าท่านเจ้าของกำชับว่าอยากจะให้เช็คแอร์เต็มระบบ ก็นำไปหาพี่เบนซ์คูเปอร์ออโต้เซอร์วิสตรงศรีนครินทร์ครับ หลังจากตรวจสอบมาสักประมาณ 4-5 วันนะครับ เรียบร้อยพี่เบนซ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เป็นไงบ้างพี่คันนี้
ในระบบแอร์ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าจะไปหนักกันช่วงส่วนควบมัน คือคันนี้มาคือปรับอุณหภูมิด้านซ้ายไม่ได้
คือผมขับมาไม่รู้เรื่อง
เพราะว่าอยู่ด้านขวา
ด้านขวาแล้วข้างซ้ายไม่เคยมีคนนั่ง
ขวาขับไม่เป็นไรใช่ด้านซ้ายจะปรับอุณหภูมิไม่ได้เลย แล้วก็ลมจะรั่วด้านซ้ายไอ้วาล์วตัวนี้มันตาย
คือตัวนี้มันตายคือ
ใช่มันตายค้างเลย พอมันค้างเลยน้ำมันก็ไม่ไหล
ครับ
ไหลวนข้างเดียวนะครับตัวนี้ตัววาล์วฮีตเตอร์ ปรับอุณหภูมิ
ครับ
ใครคิดว่าไม่สำคัญสำคัญนะ ปรับอุณหภูมิ
วาล์วตัวนี้เสียหนึ่งตัวแล้วหนึ่ง
นะฮะแล้วก็ตัวแฟบแอร์ตัวนี้
ที่มันไปเป่าเท้าใช่ไหม
เป่าเท้าใช่ตัวนี้ค้างใส่เสียครับ
ตัวนี้ค้างเสียก็เปลี่ยนใหม่
ใช่
แล้วก็ฟิลเตอร์2แผ่น
ฟิลเตอร์2แผ่นครับ แล้วส่วนของในระบบแอร์ก็มีแผงรั่ว แผงคอนเดนเซอร์รั่วครับ
ชัดเจนเหมือนเดิม
ชัดเจนเลยพี่น้ำยาขาดนิดหน่อย
ระบบดำไหมพี่
ค่อนข้างดำเลยครับโอ้โหสกปรกมากอันนี้เดิมๆติดรถเลยนะดูตะข่ายเนี่ยฮะมันตันหมดแล้ว
หมดแล้วเนี่ย
มันตันหมดเลยครับ
โอ้เยิ้มตรง
ปกติมันจะเป็นตะข่ายช่องว่างที่มันน้ำยา
คันอื่นๆที่เราดูกันหรือคือว่ามันจะคือขาอมเทาๆ
ใช่ครับแล้วไอ้ตะข่ายดักพวกฝุ่นพวกอะไรเนี้ยมันจะต้องน้ำยามันจะต้องผ่านได้
ไอ้นี่คือ
อันนี้มันตันไปเลยครับ มันไปเกาะเต็มไปแล้ว
เพราะมันคือที่กรองแหละน้ำยาต้องผ่านแล้วก็กรองเศษขยะเศษตะกอนเศษเหล็กต่างๆ
ใช่ที่กรอง ต้องใช่ครับ อ่าฮะ
อันนี้ไม่ผ่านแล้วมั้ง
ไม่ผ่านแล้วฮะมันตันมากเลยครับ
ก็จัดการเปลี่ยนไปแล้วก็ไล่ระบบใหม่แล้วก็พี่เบนก็ช่วยล้างไอ้แผงข้างหน้าให้ใหม่หมดเลย
ครับ ครับผม
ผมสกปรกมาก
ใช่ฮะหม้อน้ำฝุ่นเต็มเลย
แต่ว่าเรียบร้อยไปอีกหนึ่งเรื่อง
ครับผม
ก็นั่นแหละฮะเหมือนไม่มีอะไรฮะแต่สุดท้ายเนี่ยมันไปอยู่ฝั่งคนนั่งหมดเลยที่เราไม่ได้นั่งด้วยทั้งแอร์ปรับอุณหภูมิไม่ได้ทั้งแฟบเสียลมรั่วมาเป่าที่เท้าตลอดเวลาก็จัดการแก้ไขไปเปลี่ยนแผงคอนเดนเซอร์ล้างหม้อน้ำใหม่ทั้งระบบนะฮะเบ็ดเสร็จเนี่ยที่พี่เบนซ์คูเปอร์ออโต้เซอร์วิสจบไปทั้งสิ้น 29,710 บาท ซึ่งอาจจะเห็นว่ายอดยกทั้งระบบนั้นทำไมมันดูไม่เยอะนั่นก็เพราะว่าเราเปลี่ยนตัวคอมแอร์มาจากอู่คุณโนรถรันเนอร์เรียบร้อยแล้วนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครอยากจะยกระบบแอร์แนะนำให้ไปทำร้านแอร์เลยเพราะว่าตอนที่เปลี่ยนคอมแอร์นั้นเนี่ยช่างไม่ได้ไล่น้ำมันคอมครับน้ำมันคอมค่อนข้างดำและมีเศษโลหะขับไปยาวๆเดี๋ยวคอมก็จะพังอีกดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนคอมทุกครั้งแนะนำให้ไล่น้ำมันคอมเปลี่ยนฟิลเตอร์ใหม่ทั้งหมดซึ่งคันนี้โชคดีครับที่ว่าส่วนมากเนี่ยจะขึ้นรถสไลด์ผมไม่ได้ขับเยอะพี่เบนซ์ก็จึงสามารถล้างทำความสะอาดไล่น้ำมันใหม่ได้โดยเราไม่โดนคอมรอบ2ไปฟรีๆแถมให้อีกนิดนึงครับคันนี้เนี่ยพี่เบนซ์ดูแล้วประเมินว่าน่าจะเคยล้างแบบใช้น้ำยาล้างแผงมาก่อน
ใช้น้ำยา ล้างแผงฮะล้างแบบไม่ได้ถอดนะแบบล้างในรถเลย ใช้น้ำยาล้างคอยเนี่ยฉีดเข้าไปที่แผงเนี่ยมันผุฮะ
มันอ๋อพอใช้
ฟินพวกนี้มันจะผุพอมันล้างไม่หมดปุ๊บมันจะผุให้ดูดิ
มันจะผุ ล้างยังไม่หมดพี่ถ้าเกิดไม่ถอดออกมาถ้าล้างคารถนะ
เนี่ย ใช่
ยังไงก็จะมีน้ำยาค้างตามร่องแล้วจะผุโอ้นี่เนี่ยฟินกร่อนหมดเลยอ่ะ
ใช่ เนี่ยผุนะฮะหลุดเลยฮะมันผุฮะ
ติดโอ้โหอะไรเนี่ย
เนี่ยฮะ มันผุหลุดครับคือเอาล้างเนี่ยถ้าล้างเนี่ยเอาออกมาข้างนอกมาล้างเนี่ยโอเคพี่เราจะล้างสะอาด
สะอาดแน่นอนเพราะมันได้วางนอน
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ได้ฉีกจากบนลงไปข้างล่างใช่ไหมทะลุออกไปถ้ามันตั้งอยู่ในรถ
ใช่ ฮะใช่
มันก็จะต้องคาฟิน
บางทีมัน ส่วนไหนบางทีมันเราฉีดไม่ถึงเงี้ยมันก็จะตกค้างอยู่ไม่สะอาดก็จะผุเงี้ย
ก็เตือนเพื่อนๆว่าเป็นไปได้ก็ถ้ามีเวลามีจังหวะทำทั้งทีถอดมาล้างดีกว่า
ใช่ครับผมถอดฝาล้างข้างนอกครับผมใช่ครับ
พยายามอย่าล้างคารถเลย ก็ซ่อมบำรุงเรียบร้อยครับอันดับต่อไป ไปแปลงหน้าก่อนซึ่งการแปลงหน้าเนี่ยแปลงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปเก็บสีเสร็จเนี่ยแล้วค่อยทำภายในเราไล่จากข้างนอกไปหาข้างในนะครับเวลาเก็บงานเนี่ยจะได้เก็บไม่ยากมากนักว่าแล้วครับก็ไปสถานีแรกคือ BM Option ตรงประชาชื่น และสำหรับการแปลง F10 เป็น M5 นะครับมันจะมีออปชันให้เราประมาณ3ออปชันออปชันแรกเลยคือไปหาหัวตัด M5 แท้มาสวมเข้าไปเพียงแต่แบบนั้นเนี่ยโป่งล้อหน้าเนี่ยจะไม่ได้เพราะว่าโป่ง M5 นั้นจะบวมนะฮะจะกว้างออกมากว่ารถ F10 ธรรมดาเพราะว่าตัวปีกนกนั้นจะเป็นคนละไซส์กันจะมีปัญหาที่ล้อหน้าจะหุบเข้าไปอันที่2คืองานไต้หวันงานไต้หวันจะเป็นงานเทียบทั้งหมดโครงหน้าจุดยึดแผ่นรองใต้ท้องเครื่องมีมาให้ทั้งหมดซึ่งงานไต้หวันจะมีแบบ1ต่อ1คือโป่งใหญ่เหมือนกันซึ่ง1ต่อ1เนี่ยจะต้องลอง spacer ล้อหน้าเพราะว่าไม่งั้นล้อจะหุบส่วนออปชันที่3ออปชันที่ผมใช้ประจำก็คือแปลงหัว F10 เป็นงานไต้หวันที่ตัวโป่งนั้นเท่ากับสัดส่วนของ F10 ธรรมดาล้อหน้าหมดปัญหาเรื่องล้อหุบ spacer ไม่ต้องรองขับขี่ได้อย่างสบายใจนะครับโดยเฉพาะสำหรับคนที่ไม่ชอบรอง spacer ทั้งนี้เนี่ยมีออปชันที่4ก็คือการเปลี่ยนเป็น M5 เปลี่ยนแต่กันชนหน้ากันชนหลังเปลี่ยนสเกิร์ตข้างแต่ไม่ได้เปลี่ยนแก้มครับออปชันนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้อยากจะกลับสีหรือไม่อยากทำสีทั้งคันจะประหยัดค่าสีไปเยอะแต่สำหรับคันที่ยอมกลับสีหรือว่าจะไป wrap สีนั้น แก้มข้างอยากจะให้เปลี่ยนไปด้วยเพราะว่าตอนเราซื้อชุดไต้หวันมาใส่เนี่ยราคาก็ไม่ได้หนีกันเท่าไหร่นักแต่ทำออกมาแล้วเนี่ยได้ครบเครื่องได้เต็มทรงมากกว่า และก็คันนี้ไม่ใช่แค่แปลงเป็น M5 เฉยๆนะครับท่านเจ้าของเขาสั่งไปให้สุดนะฮะด้วยการกลับสีจากสีขาวเป็นสีดำใส่แม็กเปลี่ยนยางแล้วก็โหลดเอาแบบให้ครบๆจบไปเลยชุด part M5 45,500 บาท ส่วนอู่สีนั้นยังไม่มีแนะนำเหมือนเคยนะครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเรากลับสีแล้วกลับถึงซอกด้านในห้องเครื่องนั้นเก็บหมดซอกประตูบันไดนั้นเก็บให้เรียบร้อยเป็นสีดำเงาฉ่ำๆค่ากลับสีเนี่ย 90,000 บาท ซึ่งนอกจากเก็บสีห้องเครื่องซอกประตูต่างๆแล้วนั้นเพื่อให้รถเขาดำดุที่สุดก็จัดการเปลี่ยนคิ้วรางน้ำรอบคันที่จากเดิมเป็นโครเมียมนั้นเปลี่ยนเป็นสีดำ พอเปลี่ยนเป็นชุด part M5 จะเป็นท่อไอเสียออกสองข้างเดิมท่อไอเสียจะออกข้างเดียวก็จัดการไปทำท่อใหม่ครับโดยทางด้านซ้ายนั้นเป็นหม้อพักเต็มใบ แล้วก็ทำท่อนะครับต่อเลี้ยวมาทางขวาคือฝั่งคนขับ ซึ่งไม่สามารถใช้หม้อพักเต็มใบได้ เนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยจะมีกล่องเก็บของในฝาท้ายที่มันจะยืดลงมาด้านล่างทำให้จะเป็นท่อออกจริงนะครับ แต่ว่าเป็นแป๊บเฉยๆ ไม่ได้เป็นหม้อพัก ด้านหน้านั้นทำโครงหม้อพักหลอกเอาไว้เพื่อให้สวยงามเท่านั้น สมัยก่อนที่ผมเคยทำเนี่ยผมเป็นหม้อพักเต็มใบครับพอผมตัดสินใจตัดกล่องเก็บของนี้ออกแล้วก็เอาฝามาปิด แต่บอกเลยครับ ใช้ไปใช้มารู้สึกว่ารถมันไม่เรียบร้อยทำทรงหล่อแบบนี้ถูกใจผมมากกว่า ท่อพักออกคู่พร้อมปลายท่อเบ็ดเสร็จชุดนี้แค่ 21,000 บาท ตัวล้อนั้นใช้ล้อลาย M5 งาน TAM แล้วก็ไปเปลี่ยนยางที่ United Tire รามอินทราเลือกใช้เป็น Nexen ที่ผมบอกแล้วครับ นุ่มเงียบในราคาไม่ได้แพง ตัวล้องานเทียบนั้น 34,500 บาท ยาง Nexen ขอบ 20 4 เส้น 26,200 บาท นอกจากนี้นะครับเราจะต้องจัดทรงด้วยนะฮะ อันนี้เนี่ยพอเราใส่ชุด M5 แล้วใส่ล้อแล้วใส่อะไรแล้วก็จัดการไปใส่ชุดโหลดครับ ก็ยังคงใช้บริการที่เดียวกับร้านยานะครับ United Tire รามอินทราเราจะจัดทรงด้วยการใส่ bilstein B12 ครับ ซึ่งคือโช้คอัพตัว bilstein B8 กระบอกสีเหลืองที่จะเป็นแกนสั้น เหมาะสำหรับใส่สปริงโหลดนะครับ ประกบคู่กับสปริงไอบักชุดนี้เนี่ยเรียกรวมว่า bilstein B12 ซึ่งเราไม่ได้เปลี่ยนแค่โช้คกับสปริงฮะ ตัวนี้เนี่ยถ้าจำได้เนี่ยตอนที่เราทำกับคุณโดล็อกดันเนอร์นั้นช่วงล่างเนี่ยตัวโช้คอัพเราจะไม่ได้ยุ่งอะไรเลย เพราะว่าเรามีแผนจะเปลี่ยนโช้คอัพอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยพอเราถอดโช้คเก่าออกมา ตัวยางกระแทกเดิมนั้นเสื่อมหมดสภาพก็เบิกของศูนย์ BMW Thailand ใส่เข้าไปเบ็ดเสร็จนะครับตัวโช้คอัพ bilstein B12 ราคา 70,000 ก็อีก 200 บาท รวมกับยางกระแทกอีก 2,600 บาท เบ็ดเสร็จชุดนี้นั้นเราจบกันไปที่ 72,800 บาท เบิกศูนย์ทุกอย่างสวยๆ ซึ่งชุดนี้นั้นโหลดลงมาจากเดิมเนี่ยประมาณนิ้วนิ้วนิดๆ ผมว่าได้ทรงกำลังดี feeling การขับขี่บอกเลยว่า นุ่ม หนึบ เกาะ หายห่วง ขับช้าก็ได้ feel หรูหรา ขับเร็วก็คมตามสไตล์ bilstein แล้วก็บันไดเดิมนะครับ BMW ก็สวยงามดีแต่ว่าแห่ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ผมไปได้นะครับบันไดเป็นตัว M Performance มา ครบชุด 4 อันสภาพก็ค่อนข้างโอเคครับ อาจจะมีร่องรอยบ้างเล็กๆน้อยๆแต่โดยรวมเนี่ยทำให้รถนั้นเก็บทรงครบเป็น M5 อย่างแท้ทรูก็เลยจัดการเปลี่ยนไปทั้ง 4 บาน เบ็ดเสร็จงานแปลงร่างจากรถบ้านสีขาวกลับเป็นสีดำใส่ชุด part M5 กับบันได M ที่ประตูทั้ง 4 บานคิ้วรางน้ำดำท่อคู่ใส่ล้อใส่ยางใส่ชุดหลบ bilstein เจ๋งๆ จบไปทั้งสิ้น 300,000 กับอีก 400 บาท ช่ำๆจะบอกว่าโหดก็โหด แต่ถ้าเกิดคนที่ทำรถอยู่ก็จะเข้าใจว่าหมดเนี่ย 300,000 บาทเท่านั้นเอง ในส่วนของภายในไม่มีอะไรมากครับสภาพโดยรวมเนี่ยไม่ได้แย่มากแต่อันนี้ท่านเจ้าของสั่งว่าอยากจะได้เบาะลมครับชุดนวดเหมือนที่ผมเคยป้ายยาไปในคลิปเก่าๆของช่างแป๊กก็นำรถไปให้ช่างแป๊กเขาจัดการใส่เบาะนวดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาแก้ภายในกันทีหลังนะฮะโดยเบาะนวดเนี่ยเป็นระบบถุงลม6ใบครับเต็มชุดจัดการใส่ไปให้เรียบร้อยซึ่งการติดตั้งคือถกเบาะออกมาประกอบเข้าไปยึดให้แน่นฮะเดินสายไฟไล่เข้ากล่องฟิวเสร็จแล้วก็ถกหนังกลับมาเจาะปุ่ม control ทดสอบระบบจบเรียบร้อยพร้อมกับปุ่มควบคุมที่มันจะไม่มีที่วางครับตัวนี้สามารถวางได้แค่ขอบหลังกับขอบหน้าของกาบข้างตัวเบาะตัดสินใจครับเอาไว้ขอบหลังของกาบข้างตัวเบาะจะทำให้กดง่ายกว่าส่วนการใช้งานนั้นไม่ยากครับปุ่มลูกศรไปข้างหน้าคือกดเติมลมดันหลังถุงลม4ใบล่างส่วนลูกศรขึ้นคือกดเติมลม2ใบกลางครับส่วนกดลูกศรลงล่างคือ2ใบล่างทีนี้ไม่ต้องงงนะฮะว่าทำไมไอ้2ใบบนเนี่ยกดอะไรไม่ได้2ใบบนสุดนั้นเป็นหลังตอนบนครับไม่สามารถดันได้แต่หน้าที่ของเขาคือเอาไว้นวดซึ่งการจะนวดนั้นก็กดปุ่มตรงกลาง1ครั้งจะนวด 15-20 นาทีแล้วจะตัดป้องกันไม่ให้ปั๊ม overheat เดี๋ยวเขาจะพังดังนั้นเวลาปั๊มตัดเสร็จแล้วเนี่ยเราควรจะรอสัก5นาทีแล้วค่อยกดให้เขานวดต่อส่วนการนวดนั้นก็จะนวดสลับกันทั้ง6ใบครับเพื่อผ่อนคลายเราระหว่างรถติดซึ่งระบบโปรแกรมมาให้เรียบร้อยครับเราไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันเลยราคาเบาะนวดนั้นปกติตัวละ 6,500 บาท2ตัวซ้ายขวา 13,000 บาทแต่ช่างแป๊กมีราคาพิเศษให้กับ FC ของผมตอนนี้นะฮะช่วงนี้เนี่ยภายในปี 2568 ลดราคาเหลือชุดละเพียง 5,500 บาทผมติด2ตัวซ้ายขวาจบไปเพียง 11,000 บาท หลังจากใส่เบาะนวดเสร็จก็กลับไปหาช่างก๊อต AT การทีเรียในการเก็บภายใน ซึ่งภายในอย่างที่บอกไม่ได้ยับเยินอะไรมากนักมีหนักหน่อยก็เบาะคนขับที่ถลอกค่อนข้างเยอะ แผงประตูที่มีรอยถลอกบ้างตัวมือจับที่เป็นอาการประจำตัวของ F Series คือมือจับเหนียวนั้นคันนี้นะเหมือนเคยทำมาแล้วแต่สีก็ยังเริ่มลอกอีกนะฮะช่างก๊อตก็จัดการลอกสีพลาสติกที่มือจับพ่นสีใหม่ตัวเบาะที่มีร่องรอยการใช้งานก็ฟอกแล้วก็เก็บสีใหม่ ทั้งเบาะแล้วก็บานประตูทั้ง4บานปุ่มต่างๆมีร่องรอยการลอกก็จัดการพ่นแก้ไขไปทั้งหมดกระเป๋าเอกสารด้านหลังเบาะคนขับหักก็แก้ไขไปให้เรียบร้อยในส่วนของภายในนั้นจบไปทั้งสิ้นเพียง 8,900 บาท ปิดท้ายด้วยการเปลี่ยนพวงมาลัยซาลาเปาเดิมออกใส่เป็นพวงมาลัยทรง M Performance ไปอีก1ชิ้นปิดจบภายในครบ นอกจากนี้ม่านไฟฟ้าหลังก็ไม่ทำงานครับยกขึ้นมาติดๆขัดๆยกลงมาไม่ค่อยลงก็จัดการนำไปซ่อมรายการนี้เพียง 2,000 บาท เรียกว่าท่านเจ้าของจัดเต็มครบทั้งระบบนะฮะเบาะนวดมาพวงมาลัยเอ็มมาเก็บภายในทั้งหมดซ่อมม่านหลังไฟฟ้านั้นรวมเบ็ดเสร็จงานภายในจบไปทั้งสิ้น 32,800 บาท เสร็จแล้วก็ใช้บริการคุณนก Sound Station ตรงแยกเหม่งจ่ายครับจัดการลอกฟิล์มเก่าเปลี่ยนฟิล์มใหม่รอบคัน 80% บานหน้า 60% ติดกล้องบันทึกหน้าหลังเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะฮะในส่วนของจอ Android นะครับเดิมเนี่ยท่านเจ้าของมีติดจอ Android มาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าจะเป็นเวอร์ชันเก่าแล้วก็ความแปลกคือไม่มีแอป C-Link ที่ผมเคยรีวิวไปว่าสามารถใช้แทน Google CarPlay ได้แม้จะไม่เสถียรแม้จะไม่ได้ดีเท่าไหร่เพราะว่าอย่าลืมครับเราจะเอาจอ Android เนี่ยใช้กับ iOS ความเข้ากันได้นั้นมันมีข้อจำกัด ซึ่งผมให้คุณนกเนี่ยช่วยดูได้ว่าติดตั้ง C-Link ได้ไหมหรือว่า Restore จากโรงงานค่าเดิมได้ไหมแกแจ้งว่าตัวนี้เป็นตัวเวอร์ชันเก่าจริงๆที่ยังไม่รองรับระบบ C-Link ท่านเจ้าของก็ <laughs> เหมือนเคยครับไปให้สุดทุกทางฮะคือสั่งเปลี่ยนจอ Android ใหม่แล้วก็ประกอบกับเดิมเนี่ยเป็นจอ Android แบบฝังที่การกดต่างๆนั้นค่อนข้างลำบากโดยเฉพาะที่อยู่ขอบมุมล่างหน้านะครับถ้ากดเนี่ยถ้านิ้วใครสั้นจะติดตรงนี้นิดนึงโดยเฉพาะการกดคีย์บอร์ดครับจะกดค่อนข้างยากนะฮะท่านเจ้าของก็เลยตัดสินใจว่าเปลี่ยนเป็นจอตั้งเนี่ยน่าจะใช้งานได้สะดวกใจกว่าแล้วก็ทำให้รถโดยรวมนั้นดูทันสมัยมากขึ้นซึ่งการใช้งานการทำงานต่างๆคงไม่ต้องเล่าอะไรเยอะมากผมติดจอ Android กับคุณนกมากับรถทุกๆคันที่ปั้นอยู่แล้วคลิปสอนการใช้งานก็มีทำแยกไปแล้วด้วยเพื่อนๆสามารถไปดูคลิปเก่าได้ส่วนคันนี้นั้นติดจอ Android ติดฟิล์ม 3M Ceramic แล้วก็ติดกล้องบันทึกหน้านั้นจบไปทั้งสิ้น 37,500 บาท แล้วก็จังหวะที่คุณนกมาเปลี่ยนฟิล์มนั้นได้ทำการลอกฟิล์มเก่าที่กระจกบานหน้าจึงทำให้เห็นว่ากระจกบานหน้านั้นมีรอยหินกระเทาะแล้วก็เริ่มร้าวแล้วซึ่งตอนที่ติดฟิล์มเนี่ยมองแทบไม่เห็นเพราะมันอยู่ตรงแถวใบปัดน้ำฝนจุดนี้นั้นก็จัดการเปลี่ยนกระจกใหม่ครับเป็นกระจกไทยตรงรุ่น ซึ่ง F10 นั้นจะมีกระจกบานหน้านี้หลายแบบขึ้นอยู่กับตัวเซ็นเซอร์ด้านบนบริเวณกระจกมองหลังนั่นแหละครับเปลี่ยนกระจกบานหน้าเสร็จก็เหน็บยางขอบกระจกบานหน้าใหม่ที่ปกติแล้วเนี่ยจะเป็นอาการประจำรุ่นของ F10 คือยางขอบกระจกหน้าหลังนั้นจะเหนียวละลายติดมือออกมาคันนี้เหนียวแต่ข้างหน้าก็เก็บแต่ข้างหน้าครับด้านหลังยังปกติอยู่ก็ปล่อยผ่านไปก่อนเปลี่ยนกระจกบานหน้าพร้อมเหน็บยางขอบกระจกจบไปทั้งสิ้น 11,000 บาท เสร็จแล้วก็จัดการทำ coding ให้ดับเครื่องแล้วนะครับเปิดประตูจอ iDrive ดับล็อกรถและกระจกมองข้ามพับลงมาปิดเสียงเตือน seat belt ตรงนี้ผมโค้ดให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เอาอีกแล้วครับท่านพอจะส่งรถอีกเกิดเหตุการณ์อีกแล้วครับเพราะว่าตอนที่เราจะส่งรถปุ๊บเนี่ยไฟหน้าด้านซ้ายมือครับมีอาการน้ำเข้าเป็นละอองน้ำซึ่งการแก้ไขก็จะมีคือเอาโคมไปผ่าแล้วก็ซีลน้ำใหม่ไล่เช็คระบบไฟใหม่ส่วน option ที่ 2 ก็คือว่าเปลี่ยนไฟใหม่ซึ่งผมได้ปรึกษากับท่านเจ้าของแล้วเนี่ยแน่นอนครับท่านเจ้าของเขาไปให้สุดก็จัดการเปลี่ยนไฟใหม่โดยเลือกใช้เป็นงานไต้หวันนะครับเปลี่ยนจากไฟทรงเดิมเป็นทรง LCI แล้วก็ยังคงใช้บริการจาก BM Option เหมือนเคยครับตัวไฟหน้าเปลี่ยนทั้งคู่นะครับซ้ายขวาเป็นทรง LCI Plug and Play ไม่มีไฟโชว์ใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกอย่างทำงานได้เต็มระบบโดยผมเบิกยางขอบไฟหน้าไปด้วยนะครับให้ทาง BM Option นั้นเปลี่ยนทีเดียวเบ็ดเสร็จนั้นยางขอบไฟหน้า 3,800 บาทตัวโคมไฟหน้าคู่นี้เนี่ย 34,000 บาทเบ็ดเสร็จจบที่ 37,800 บาท จบไปอีกหนึ่งเรื่องนะครับตอนนี้เราได้ไฟหน้าสวยๆใสๆเป็นแบบ LCI แล้วตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยครับก็นำรถไปเก็บงานก่อนจะส่งมอบให้กับท่านเจ้าของรถเริ่มจากการทำความสะอาดภายในซักพรมทำความสะอาดเบาะเพราะเบาะเนี่ยแม้เราจะให้ช่างก๊อตเก็บมาทั้งคันแล้วแต่หลังจากเก็บงานเสร็จเนี่ยผ่านไปอีกหลายช่างครับก็ต้องทำความสะอาดซ้ำห้องเครื่องล้างทำความสะอาดฝาท้ายฟอกเพื่อลดกลิ่นที่จะโชยกลับเข้ามาในรถและนอกจากนั้นนะครับก็ทำการเคลือบแก้วเหมือนเคยแต่พิเศษหน่อยครับคราวนี้เนี่ยผมคุยกับทาง B Clean ว่าขอโปรโมชั่นที่แบบเข้าถึงง่ายจับต้องง่ายนะครับเพราะปกติเนี่ยเวลาเราเคลือบแก้วนะฮะทุกๆร้านเนี่ยจะเป็นการเคลือบแก้วพร้อมซื้อแพ็กเกจในการ reload ดูแลรับประกัน3ปี4ปีกลับมา reload 6เดือนครั้งอะไรประมาณเนี้ยซึ่ง FC ของผมหลายๆท่านเนี่ยอาจจะไม่สะดวกหลายๆท่านอยู่ต่างจังหวัดก็เลยคุยทาง B Clean ครับว่ามีการปรับแพ็กเกจหน่อยไหมแบบผมไม่เอา reload อะแต่ขอเป็นเคลือบแก้วเต็มระบบทาง B Clean ก็น่ารักครับทำแพ็กเกจโปรโมชั่นใหม่มาให้นะฮะหลักๆนะครับเอาง่ายๆอย่างเจ้า BMW Series 5 F10 เนี่ยจะตกอยู่ที่ไซส์ L ถ้าเกิดเราเคลือบแก้ว1 layer นะคะจะตก 15,000 บาทแต่ถ้าเกิดเราเคลือบแก้วเต็มระบบคือเคลือบเป็น2ชั้นสีจะลึกแล้วก็ฉ่ำกว่านั้นจะตกที่ 18,000 บาทโดยเป็นการที่ทำแล้วจบเลยนะครับไม่ต้องมานั่งกลับมา reload ไม่ต้องมานั่งเก็บใบมัน member ว่าเอ้ยฉันจะต้องมาต่อ member หรือฉันจะต้องมาเคลือบแก้วซ้ำอีกทีเมื่อไหร่เพียงแต่ว่าภายใน1ปีเนี่ยเกิดรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีเวลาจะ reload เพิ่มอยากจะทำให้เขาเงาเหมือนกับวันนี้เนี่ยก็สามารถจ่ายเพิ่มได้ครับ 6,000 บาทในการขัดแล้วก็ reload ใหม่ทั้งหมดทำไปแล้วอีก1ปีถ้าอยาก reload ซ้ำก็กลับมาอีก 6,000 บาทอันนี้เนี่ยผมมองว่าเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลากลับมา reload หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะฮะจะได้สบายใจเพราะว่าบางท่านเนี่ยเคยบ่นผมว่าพี่ทำแพ็กเกจไป3ปีเนี่ยผมไม่เคยได้กรุงเทพเลยอ่ะเสียดายเงินวันนี้เป็นแพ็กเกจใหม่ผมมองว่าคล่องตัวกับเราที่เป็น user มากขึ้นนะครับจ่าย 18,000 จบเงาสวยครับ เคลือบแก้วเต็มระบบแบบไม่มี reload ซักพรมทำความสะอาดภายในและห้องเครื่องฟอกฝาท้ายเบ็ดเสร็จนั้นจบไปทั้งสิ้น 23,500 บาท กับระยะเวลา4 เดือนกว่าๆในการซ่อมบำรุงแปลงโฉมอัปเกรดเกือบทุกๆจุดในตัวรถนั้นจบไปทั้งสิ้น 587,683 บาทเท่านั้นเอง และนี่นะครับคือทั้งหมดนะฮะของการแปลงร่างรถที่วิ่ง 300,000 กิโลจากรถบ้านเป็นรถซิ่งให้สมใจกับท่านเจ้าของรถ เพื่อนๆดูแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับการซ่อมบำรุงรถที่วิ่งเยอะแต่ดูแลมาอย่างดีนั้นเรามาดูแลต่อก็ไม่ได้เยอะมากมายนัก คันนี้เนี่ยจะบอกว่าเยอะที่สุดก็คือการแปลงโฉมแปลงร่างนั่นเองมันจะเป็นชุด part M5 ชุดล้อชุดโหลดแล้วก็เครื่องเสียงต่างๆใครที่มี F10 รุ่นนี้ในครอบครองนะครับก็ดูเป็นไอเดียได้ครับว่าถ้าเกิดท่านเบื่อท่านอยากจะแปลงเขาให้เป็นรถคันใหม่โดยไม่ต้องควักเงินก้อนไปดาวน์รถแล้วนั่งผ่อนใหม่นั้นงบประมาณท่านต้องเตรียมเอาไว้เท่าไหร่กับการแปลงโฉมต้องบอกว่าถ้าเกิดท่านไม่ได้กลับสีนะครับเป็นสีขาวแล้วเอาสีขาวเหมือนเดิมทำเป็น M5 นั้นก็จะลดไปเยอะส่วนใครที่คิดว่าเฮ้ยอยากได้ body นี้ มือ2วันนี้นั้น 400,000 500,000 600,000 ก็คงจะพอได้ไอเดียครับว่าต้องซ่อมบำรุงจุดไหนบ้างซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วครับเกี่ยวกับการปั้นเจ้า F10 จุดอ่อนจุดบกพร่องต่างๆที่ควรจะต้องแก้ไขคันนี้นั้นอย่างน้อยเนี่ยพออัปเดตราคาค่าซ่อมในปี 2025 ได้ส่วนคลิปหน้าจะเอาอะไรมาไปให้ดูและจะสนุกแค่ไหนติดตามกันไว้ครับทุกวันจันทร์และพฤหัสเวลา 2 ทุ่มที่ช่องพี่อาร์ตเหมือนเคยส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี บาย